สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเก้าอี้แพทย์ระบบโช๊คอัพแก๊สนะครับ รุ่น UQ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้แพทย์ที่ปรับระดับโดยใช้เท้าปรับนะครับ ซึ่งจานปรับก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ส่วนของโครงสร้างนะครับ ส่วนฐานจะทำจากอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูปนะครับ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ มีล้อจำนวน ห้า ล้อนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อก็อยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับระบบล็อกล้อจำนวน สอง ล้อให้นะครับ ส่วนจานปรับระดับก็จะเป็นจานสำหรับใช้เท้าปรับระดับสูงต่ำของตัวเก้าอี้นะครับ จะมีในส่วนของตัวที่นั่งนะครับ เป็นเบาะทรงกลมนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบหก เซนติเมตรนะครับ หนาประมาณ แปด เซนติเมตร มีพนักพิงนะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ โดยมีสลักล็อกที่ด้านหลังนะครับ สามารถคลายและปรับระดับสูงขึ้น หรือต่ำลงตามต้องการนะครับ การปรับระดับของตัวเก้าอี้รุ่น UQ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ ก็จะสามารถใช้เท้าปรับได้นะครับ โดยการเหยียบจานด้านล่างนะครับ เมื่อต้องการจะปรับขึ้นให้เรายกตัวขึ้นนะครับ พร้อมกับเหยียบเหยียบจานปรับนะครับ เมื่อได้ความสูงตามต้องการแล้วก็ปล่อยการเหยียบนะครับ และกลับกันถ้าต้องการเอาเก้าอี้ลงต่ำนะครับ ให้เราใช้น้ำหนักตัวเรานั่งบนเก้าอี้และเหยียบเท้าปรับนะครับ ตัวเก้าอี้ก็จะลงต่ำส่วนของตัวล้อนะครับ ก็จะมีการล็อกล้อโดยใช้เท้าเหยียบนะครับ ก็สามารถล็อกล้อได้ปลดล็อกก็เหยียบให้ให้ตัวแป้นเหยียบเด้งขึ้นนะครับ ก็เป็นการปลดล็อก นี่ก็จะเป็น UQ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เก้าอี้แพทย์ระบบโช๊คอัพแก๊สครับ